วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคก้าวไกล นายชัยธวัช ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล ได้กล่าวถึงกระแสข่าวลือพรรคเพื่อไทยยอมยกเก้าอี้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรให้พรรคก้าวไกลว่า ขณะนี้พรรคก้าวไกลรอนัดพูดคุยกับพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ซึ่งจะมีการพูดคุยกันก่อนวันที่ สอง กรกฎาคมนี้ โดยทั้งสองพรรคหวังว่าจะได้ข้อยุติร่วมกันก่อนการประชุม แปด พรรคร่วม และยืนยันว่าทั้งสองพรรคจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อไม่ให้ประชาชนผิดหวังส่วนกรณีถ้าหากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลติดอุปสรรคไม่สามารถขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้พรรคเพื่อไทยจะขึ้นเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแทนนายชัยธวัชระบุว่าตนไม่ทราบว่าข่าวนั้นมาจากไหนตนเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยคงจะไม่พูดอะไรแบบนั้นเรื่องนี้คงไม่ต้องมาสอนหนังสือสังฆราชกันจากผลการเลือกตั้งก็ชัดเจนแล้วว่าประชาชนส่วนใหญ่ต้องการให้รัฐบาลชุดใหม่กลับมาฟื้นฟูประชาธิปไตยและแก้ไขปัญหาทั้งนี้ตนยังเชื่อมั่นว่าทั้งสสและสวจะช่วยกันคืนความปกติให้กับระบบรัฐสภาในระบอบประชาธิปไตยเช่นเดียวกับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่สวให้เหตุผลโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีว่าต้องรวบรวมเสียงส่วนใหญ่ในสภาได้สวก็จะโหวตให้อย่างเป็นเอกภาพเมื่อถามถึงข่าวลือที่พรรคก้าวไกลได้ตำแหน่งประธานสภาโดยแลกกับการยกตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้พรรคเพื่อไทยนายชัยธวัชกล่าวว่าเป็นเพียงข่าวลือต้องรอการพูดคุยอย่างเป็นทางการเรื่องเช่นนั้นพูดไปโดยไม่อิงกับข้อเท็จจริงซึ่งในวันที่ สอง กรกฎาคมนี้จะพูดคุยกันเพื่อเตรียมความพร้อมเปิดประชุมสภาและการโหวตประธานสภาโดยยังไม่มีการพูดคุยกันเรื่องการแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรี